สบายดีจ้า มากินส้มตำตอนเย็นๆจ้าพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันเด้อจ้า กินกับเส้นหมี่ ขอถ่ายรูป อืม อืม จ้ะ มาวันนี้ กินสิ สองคนไม่ยอมออกกล้อง ออกคนเดียว มาลุยเลยตำบักหุ่งพริกห้าสิบเม็ด อร่อยมาก สบายดีจ้า มากินส้มตำตอน
มีเจาะทอด นี่จ้ะ
เย็นๆจ้าพี่น้องมาเด้อ
แล้วก็เฮ็ด จักเฮ็ดหยังจ้ะ
กินนำกันเด้อจ้า กินกับเส้นหมี่ ขอถ่ายรูป
ออกกล้องคนเดียว
ไข่เละ อืม อร่อย
จ้ะ
มาวันนี้ กินสิ
ลูกชายทำแล้วก็กินไม่หมดแม่กินต่อเสียดาย
สองคนไม่ยอมออกกล้อง ออกคนเดียว มาลุยเลย มีมะระ มีผักกาดหอมพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมาเด้อ
ตำบักหุ่งพริกห้าสิบเม็ด
อร่อยมาก มีเจาะทอด นี่จ้ะ แล้วก็เฮ็ด จักเฮ็ดหยังจ้ะ กิน อืม ออกกล้องคนเดียว ไข่เละ อร่อย ลูกชายทำแล้วก็กินไม่หมด แม่กินต่อ เสียดาย มีมะระ มีผักกาดหอมพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมาเด้อตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้เนี่ย คู่กับสาวลาวตลอด อยากกินซั่วไก่เด้อ กูเลยซื้อข้าวปุ้นมา เส้นหมี่ก็ได้ ก็จะหมุนกล่องในตะวันเป็น
สี่
<laughs> อีกเรื่องเมย์ เผ็ดเลย สาวแม่หางคือต่างเบืองเดียว อาบน้ำแล้วหายไปข้าง ตุ่มหูหายไปข้าง มาเด้อทุกคน ผู้ใดอยากกินตำบักหุ่งก็มากินนำกันเด้อตุ่มหูห่างหายไปตอนอาบน้ำ สระผม คิดอยากกินเผ็ดเผ็ดเผ็ด มาเด้อทุกคนเด้อเผ็ดแซ่บๆนำกันจ้ะ
จัดซะเลย
สักสิเว้าหยังเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่กินอย่างเดียวนี่แหละ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวนะจ้าเป็นกำลังใจ ให้กันและกันเนาะจ้าเนาะ เอาละพี่น้องอ่อนๆ
อือหือเส้นหมี่เรา
ครึ่งกิโลกองชุนพูนอยู่สุดท้าย <laughs> เบิด